ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าบายน้ามูมูนะครับ ตอนนี้ทุ่มกับ 8 นาทีนะครับ ก็ขออภัยที่มาช้านะครับ เพราะงั้นข้อมูลบางตัวอาจจะเตะไปแล้วนะครับ ก็จะมีเซลตาบิโก้ครับที่ลงเตะไปแล้วที่เหลือเนี่ยยังไม่เตะนะครับ ยังไงก็ถือว่าข้อมูลน่าจะมีส่วนสำคัญนะครับสำหรับเพื่อนๆเนาะ เราไปเริ่มกันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ คืนนี้มี 2 คู่นะครับ ก็จะเป็นศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับท็อตแนมฮอตสเปอร์จะเจอกับอาร์เซนอลนะครับ ราคาเหม่อๆนะครับอาร์เซนอลบุกมาต่อราคาเงินนะครับ เปอร์เซ็นต์ตอนนี้อยู่อาร์เซนอล58 อยู่สเปอร์ 42 นะครับ ในขณะที่อีกคู่หนึ่งสาลิกาดงนิวคาสเซิลนะครับจะบุกไปต่อวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ถึงบ้านเลยครับครึ่งลูกนะครับ เปอร์เซ็นต์ตอนนี้อยู่นิวคาสเซิล52 อยู่วูฟ48 นะครับ เอาจริงๆนะในพรีเมียร์ลีกค่ำคืนวันนี้ ผมมองว่าเจ้าบ้าน มีโอกาสนะทั้ง2คู่ ไม่มาตัวก็มา2ตัวนะสเปอร์กับวูฟนะลองดูนะครับลองดู ดูแล้วอาร์เซนอลก็ลำบากนิวคาสเซิลก็ลำบากครับวันนี้ ในลาลิก้าสเปนนะครับเซลตาบิโก้เปิดบ้านเป็นต่อบายาโดลิดครึ่งควบลูกนะครับเปอร์เซ็นต์อยู่บิโก้เนี่ย79บายาโดลิด21เตะไปแล้วตอน1ทุ่มนะครับเตะไป9นาทีละนะครับ แล้วก็เจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนานะครับจะบุกไปต่อกิโลนาครึ่งลูกนะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่บาร์เซโลนาตอนนี้79กิโลนา21นะครับ แอตเลติกบินเบาบุกไปต่อลาสพามัดครึ่งลูกนะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่บินเบา59อยู่ลาสพามัด41นะครับ คู่ดึกเป็นตาหมีแอตเลติโกมาดริดครับเล่นในบ้านเป็นต่อเจ้าค้างคาววันเดนเซียเนี่ยลูกครึ่งเลยนะครับเปอร์เซ็นต์อยู่ตาหมีมาดริดตอนนี้65นะครับอยู่บาเลนเซีย35นะครับ เกาโชซีเรียอิตาลีนะครับอัตแลนตาเล่นในบ้านเป็นต่อม่วงมหาการฟิออเรนติน่าครึ่งลูกนะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่อัตแลนตาตอนนี้63ฟิออ37นะครับ กระทิงหินโตริโน่ครับเล่นในบ้านเป็นต่อเลเช่ผู้มาเยือนครึ่งลูกครับ เปอร์เซ็นต์อยู่โตริโน่71อยู่เลเช่29นะครับ นาโปลีนะครับบุกไปต่อชาวเกาะกายาลีครึ่งควบลูกนะครับเปอร์เซ็นต์อยู่นาโปลีตอนนี้73อยู่กายาลี27นะครับ ปิดท้ายคู่ดึกนะครับงูใหญ่อินเตอร์มิลานจะบุกไปต่อมอนซ่าลูกควบลูกครึ่งนะครับเปอร์เซ็นต์อยู่อินเตอร์ตอนนี้75อยู่มอนซ่า25นะครับ ในบุนเดสลีกาเนาะบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ เอาส์บวกเล่นในบ้านเป็นต่อซังเปาลีหน้าปอนะครับเปอร์เซ็นต์อยู่เอาส์บวก65อยู่ซังเปาลีทีมเยือน35นะครับ ไมส์นะครับเล่นในบ้านเป็นต่อเจ้านกนางนวลเวเดอร์เบรเมนครึ่งลูกนะครับเปอร์เซ็นต์ตอนนี้อยู่ไมล์43อยู่เวเดอร์เบรเมน57นะครับ ในเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษมีคู่เดียวนะครับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนจะบุกไปต่อปอร์ตสมัตครึ่งลูกวัดใจนะครับ เปอร์เซ็นต์ตอนนี้เทอยู่ที่ทีมเยือนเวสต์บอม72อยู่ที่ปอร์ตสมัต28นะครับ ลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับ แลนส์นะครับเล่นในบ้านเป็นต่อมงเปริเย่ลูกควบลูกครึ่งครับเปอร์เซ็นต์เทอยู่เจ้าบ้านแลนส์70นะครับมงเปริเย่30นะครับ <coughs> น้องนะครับเล่นในบ้านเป็นต่อแลงนะครับหน้าปอนะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่น้อง49อยู่แลง51นะครับสตาร์บูกเฝ้าลังเป็นต่ออองเช่นะครับครึ่งควบลูกครับเปอร์เซ็นต์ยังอยู่ที่สตาร์บูก65นะครับ อยู่อองเช่35นะครับ ตูลูสเล่นในบ้านเป็นต่อเลออาฟครึ่งลูกนะครับเปอร์เซ็นต์อยู่เจ้าบ้านตูลูส59อยู่เลออาฟ41นะครับ ล้องเล่นในบ้านเป็นต่อ ลียงนะครับครึ่งควบลูกนะครับเปอร์เซ็นต์อยู่ล้อง58อยู่ลียง42นะครับ เกาโชซิลิบีอิตาลีนะครับ ซัสเซาโลบุกไปต่อคาราเลนเซ่นะครับหน้าปอนะครับ เปอร์เซ็นต์ตอนนี้อยู่ซัสโซโล65อยู่คาราเลนเซ่35นะครับ โคเชนซ่ากับซามโดเรียราคาเหมือเหมอนะครับเปอร์เซ็นต์ยังมากอยู่ที่ทีมเยือนซามโดเรีย62นะครับ อยู่โคเซนซ่า38นะครับ เลเจน่ากับซุตติโลนะครับราคาเสมอเสมอเนี่ยนะครับอยู่เจ้าบ้านเลเจน่า64อยู่ซุตติโล36นะครับ ซาแลนิตาน่ากับปิซ่าก็เหมอเหมอครับนะเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ซาแล52อยู่ที่ปิซ่า48โอ้โหในเกาโชซิลิบีนี่ เรียกว่า ราคาเหมอเหมอเนี่ย3คู่เลยนะครับจาก4คู่เนาะ เซกุนดาสเปนนะครับเรียวโอเบโดนะครับเล่นในบ้านเป็นต่อคาทาจีน่าครึ่งควบลูกนะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่โอเบโดเนี่ย55อยู่คาทาจีน่า45นะครับ เบอร์กอสกับซาลาโกซาราคาเหมือเหมอนะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่ที่ทีมเยือนนะครับ59นะครับซาลาโกซาอยู่เบอร์กอสเจ้าบ้าน41นะครับ แล้วก็กาดิสนะครับเล่นในบ้านเป็นต่อลัสซิ่งเดอเฟอร์ลนะครับครึ่งควบลูกนะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่กาดิส60อยู่ ลัสซิ่งเดอเฟอร์ล40นะครับปิดท้ายด้วยเอลเช่เล่นในบ้านเป็นต่อกรานาดาหน้าปอนะครับเปอร์เซ็นต์ไปอยู่ที่ทีมเยือนกรานาดา60อยู่เอลเช่40นะครับ นี่คือราคาอัปเดตล่าสุดรวมถึงเปอร์เซ็นต์นักลงทุนล่าสุดนะครับก็ เรียกว่ามาอัพให้เพื่อนๆตอนประมาณทุ่ม14นาทีนะครับ ยังไงก็เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ส่วนท่านไหนที่อยากจะสนับสนุนการผ่านการสมัครสมาชิกนะครับเพื่อรับข้อมูลต่างๆแล้วก็ทัศนะนะครับส่งตรงถึงไลน์ส่วนตัวของท่านนะครับ ก็สามารถแอดไลน์มาสมัครกันได้ที่ ไลน์ ID นะครับ ทีเด็ดน้ามูนะครับ TDEDNAMOO นะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวไปโพสต์ให้แล้วเจอกันคลิปหน้าครับโชคดีทุกท่านครับ